ไปเลาะป่ามาก็ได้ หน่อเลา หน่อแขม แขมขี้ไก่ นี่แขมขี้ไก่ แล้วก็ผัก บะบน กระโดนนำ หน่อข่าป่านำ แกงใส่นำกันนี่ล่ะแกงรวมมิตร เดี๋ยวมาปอกก่อนบัดทีนี้ ปอกก่อนเราค่อยเอามาแกง ปอกแขมขี้ไก่ ปอกยากเลยแขมนี่ มันบาดมือ เปลือกมันเป็นแข็งๆบาดมือไว อาหารป่าพี่น้อง หน่อแขมหน่อเลา ผักบะบน มันสิสูญพันธุ์แล้วเดะ เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเขาถาง สิเบิดหม้องหาแล้ว อาหารคนโบราณเดะนี่ ผู้เฒ่าแต่เก่ายังรู้จักกิน คนซุมื้อบ่รู้จักกินละ กินอาหารตลาด บ่กินอาหารป่า จั่งหน่อไม้น้อยนี่เดะ มันสิขมขมยอดแขม คันแขมใหญ่นี่เป็นส้มส้มคือกันกับหน่อเลานั่นล่ะ แต่นี่แขมขี้ไก่นี่มันสิออกขมขม ปอกแล้วล่ะค่ะ ยอดเลาเรา เอาไปแกงบัดนี้ ค้างน้ำให้ร้อนแล้วจั่งค่อย เอาหน่อเลาลง บ่แกงโดนนะคะมันส้ม แกงแป๊บเดียวหน่อเลานี่มันกินสดก็ได้ค่ะ กินสดก็ได้ บ่ได้แกงโดน กินสดสดก็ได้เป็นผัก ยามไปป่าไปดงห่อแจ่วกับข้าวไป ได้กินกับแจ่วก็แล้ว บ่ต้องแกง กินสดสดเลย ไปแกงค่ะบัดนี้ ตำเอาค่ะยานางเรา ตำใส่ข้าวเบือกับบักพริก ตำให้มันละเอียด พอไอ้ต้ม ผักให้มันยุบจักหน่อยแล้วเราก็ใส่เลยบ่เอาไว้โดน แกงปรุง รสตามชอบ อยากใส่เห็ดใส่หยังมีเห็ดใส่เห็ด อยากใส่หยังก็ใส่ได้ แกงหน่อเลา เอาตำแล้วก่อนค่ะ จั่งตำยานางให้ ให้ละเอียด ยานางเราตำแหลกแล้ว ได้ส่ำนี้ เอาน้ำมาใส่ สูตรแม่หญิงแกงหน่อไม้หน่อเลาต้อง ยานางต้องตำเอา บ่ยอง คันบ่ฟ้าว ฟ้าวยังยองเอา ตำมันต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อย แต่มันก็แซ่บยามเราไปแกง แล้วก็เติมน้ำ ละลาย ยามเราไปแกงมันจั่งบ่เป็นก้อน เอาสากมานั่นเอา สากสากมายั่วมายั่ว ข้าวเบือจั่งบ่เป็นก้อน ยามเราใส่ในหม้อ น้ำเราเดือดแล้วค่ะ ต้องใส่ ยอดแขมก่อน เพราะว่ามันมีรสขม ต้มให้มันจืดก่อน แล้วจั่งค่อยเอาหน่อเลาลง เอามันยาวโพด เด็ดให้มันสั้นจักหน่อย มันสิกินยาก เอาหน่อเลาลงบัดนี้ เอาเลาลงไปแกง แฮ่งโดนแฮ่งส้มแนวต้มโดนหน่อเลา เรา ต้มแป๊บเดียว ใส่น้ำยานางใส่อิหยังแล้วก็เอาขึ้น ปรุงปลาแดก น้ำยะนางที่เราตำไว้แล้ว เอาละลายน้ำไว้แล้ว มาใส่บัดนี้ ใส่ผักขา กับผักบะบน จักหน่อยบ่ใส่หลาย ที่เหลือไว้ถ้าต้ม กินกับแจ่ว ใส่กำหน่อยหนึ่ง ถ้าผักสุกก็เอาคืนได้แล้วค่ะพี่น้อง ถ้าผักบะบนสุก ใส่ปลาแดกก่อน แนวแซ่บเฮา ใส่แนวแซ่บบ่ใส่ชูรสก็บ่แซ่บ ถ้ามันเดือดก่อน ชิมค่ะพี่น้อง แซ่บแล้ว ใส่ผักอีตู่แล้วก็เอาขึ้น เรียบร้อยค่ะแกงหน่อเลาเฮา แซ่บแล้วแซ่บแล้ว เรียบร้อยค่ะแกงหน่อเลาเฮา กินกันค่ะพี่น้อง ข้าวเที่ยง